สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง ชีวิตพ่อ และชีวิตพี่น้อง พร้อมๆกับเพื่อนพี่น้องท่านอื่นๆในโลกใบนี้นะพี่น้องนะ เปรียบเหมือนว่า ตัวเรา ที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ในโลกเนี่ย เหมือนเรา กำลัง ต้องเดินทางข้ามมหาสมุทร อยู่ในเรือลำใหญ่พี่น้องที่รัก แล้วบังเอิญ ให้ต้องเจอคลื่นลมพายุที่รุนแรงอย่างที่ไม่เคยจะเกิดขึ้นมาก่อน และเรือใหญ่ที่เราจำต้องพึ่งพาเพื่อความอยู่รอด ในท่ามกลางท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ กำลังจะมีอันต้องอับปางลง ในเรือใหญ่ของเรา มีเรือบด ลำเล็กอยู่มากมายหลายลำพอสมควร แต่ด้วยผู้คนจำนวนมาก ทุกลำจึงถูกจับจองไปโดยเร็ว และพอจะมีเรือบดเหลือเอาไว้ให้ตัวเราอยู่ลำนึง ซึ่งนั่นก็นับว่าโชคดีของเราแล้วล่ะพี่น้องที่รัก ในสภาวะคับขันเช่นนั้น เราจึง ต้องรีบปล่อยเชือกผูกเรือบดให้หย่อนลงไปยังท้องทะเลอย่างรวดเร็ว พร้อมกับคว้าถุงเสบียงเล็กน้อยติดมือไปด้วย ในนั้นก็มีขนมปัง2แถว กับน้ำ1ขวด แล้วรีบกระโจนตามลงไปในน้ำเพื่อขึ้นเรือบดลำน้อย เพื่อให้รอดพ้นจากหายนะของเรือใหญ่ ที่กำลังจะถูกคลื่นมหึมา กลืนลงไปใต้ท้องทะเลลึกพี่น้อง เมื่อตะกายขึ้นไปบนเรือบดได้ เราจึงสังเกตว่าในเรือบดลำนั้น ลำน้อยนั้นได้มีคนอีกคนหนึ่งแอบซุกตัวขดอยู่ตรงหัวเรือบด เราก็นึกในใจว่า คงเป็นผู้โดยสารคนใดคนหนึ่งที่ พยายามจะหนีตายอย่างเราด้วยเหมือนกันพี่น้อง เราดีใจที่มีเพื่อนรอดตายอีกคนหนึ่ง อยู่เป็นเพื่อนเรา ในเรือในการพยายามจะเอาตัวรอด ไปให้ถึงฝั่ง ในเรือ ลำน้อยนี้ ให้จงได้ ซึ่งมันไม่มีความแน่นอนอะไรเลย ที่เรือลำน้อยนี้จะกระเถิบ เข้าใกล้ฝั่งได้ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งสักฝั่งได้ หรือตรงกันข้าม เราอาจจะ ต้องลอยเท้งเต้งไกลแผ่นดินออกไปทุกทีก็ไม่รู้ และไม่แน่ใจว่าจะสามารถมีชีวิตรอดอยู่กลางท้องทะเลได้นานเท่าไหร่ เพราะขนาดเรือใหญ่ยังต้องอับปางลงต่อหน้าต่อตาเราอย่างนั้น แล้วนี่เราและเพื่อนร่วมตาย จะต้องมาอยู่ในเรือบดลำน้อยนี้เท่านั้น การเดินทางตามยถากรรม หมายถึงการเดินทางอันเนิ่นนาน อย่างไม่รู้จุดหมาย ที่ ไม่มีความปลอดภัยอะไรเสียเลย ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วพี่น้องที่รัก แต่สิ่งที่เรา อด นึกหวั่นใจต่อไปไม่ได้ นั่นก็คือ ด้วยเสบียงเพียงน้อยนิดเท่านั้น ขนมปังสองแถวกับน้ำขวดหนึ่ง มันจะต้องถูกเฉลี่ยให้กับคนสองคน แทนที่จะเป็นเพียงคนคนเดียวปากเดียว คือตัวเราเท่านั้น เสบียงเพียงเท่านี้ จะพอสำหรับคนสองคนสองปากไปได้นานแค่ไหนกันเชียวพี่น้อง พี่น้องที่รัก เรา ดีใจก็ดีใจนะ ที่มีเพื่อนรอดตายกับเราด้วยอีกคน แต่เราก็อดที่จะหวั่นใจไม่ได้ ว่าต่อไปนี้ ในท่ามกลางท้องทะเลอันน่ากลัว ในเรือบดลำน้อย และกับเสบียง ที่ เราพอมี จะต้องมีคนมาแย่งส่วนแบ่งอาหารและน้ำ ที่มีอยู่เพียงน้อยนิดนี้ จากเราไป แล้ว เราก็ เอามือคลำถุงเสบียงนั้น อย่างอุ่นใจ ระคนเสียดายพี่น้องที่รัก นี่เป็นเรื่องจากหนังสือเรื่องสั้น ชื่อเรื่อง เศรษฐศาสตร์ กลางทะเลลึก เขียนโดย อาจินปัญจพันธ์พี่น้องที่รัก เรื่องสั้นจินตนาการเรื่องนี้ของผู้ประพันธ์ คงปรารถนาจะสื่อสะท้อน เพียงแค่ความเป็นไปในสภาพสังคมโลก ที่คนเราจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อย่างอัตคัดขัดสน เพราะความมีไม่พอสำหรับการใช้ชีวิตร่วมกันในโลกน้อยๆใบนี้ ที่ไม่ใช่สวรรค์อันบรมสุขอีกต่อไปแล้ว แต่ สำหรับเราผู้มีความเชื่อ มันไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นอยู่ ปากท้องอย่างเดียวเท่านั้นที่จะมีปัญหา แต่มันเป็นเรื่องของคุณธรรมความดีพี่น้อง ที่จะ ครองใจคน ครองใจคนเรา ให้สามารถจะยังคงรักกันฉันพี่น้องลูกของพระ ได้ตลอดรอดฝั่ง โดยทุกคน ยังคงมีความเชื่อมั่นในความอยู่รอดนิรันดร ที่รอเราอยู่ในโลกหน้านั่นด้วย เราผู้มีความเชื่อในพระและในชีวิตนิรันดร เราจะสามารถอยู่อย่างไร ในสภาพอัตคัดขัดสน ทั้งในเรื่อง การกินอยู่ และในเรื่อง ทางจิตใจ ที่มีความอัตคัดยากแค้น จนคนเราไม่อาจจะยังคงแบ่งปันความรักให้แก่กันได้ เพราะคนเรา ย่อมรู้สึกขาดแคลนทางด้านจิตใจได้ อย่างไม่รู้จบกันอย่างนั้น เป็นความขาดแคลนที่มากมายมหาศาล ยากที่จะเยียวยา หรือทำให้อิ่มหนำได้ง่ายๆเลย แล้วอย่างนี้พี่น้องที่รัก คนเราจะอยู่กันได้อย่างไร ในสภาพที่ย่ำแย่เช่นนี้ในโลก เราจะอยู่กันไปได้นานสักแค่ไหนกัน เราจะไม่ตรงเข้าไปเค้นคอกันและกันหรอกหรือ เราจะไม่ไป ขยุ่มหัวคนอื่นได้หรือ มันเป็นเรื่องที่น่าคิด น่ากังวลอย่างมากเลยจริงไหมพี่น้อง เราจะยังคงอดทนรักกัน เข้าใจกันได้อย่างไร ในเมื่อทุกคน ต้องอดอยากปากแห้ง ทั้งทางกายและทางใจกันอย่างนี้ แล้วไม่รู้ว่าจะจบลงวันใดด้วย หรือถ้ามันจะเรือล่มตายไปด้วยกันให้มันรู้แล้วรู้รอดจบไป จบไปเลยมันก็ไม่เป็นไร แต่นี่เรือมันไม่ล่ม โลกมันยังไม่ถึงวันสิ้นพิภพเสียทีนี่นะ คนเรามัน ยังไม่ตายไม่จบกันไปง่ายๆนะสิพี่น้อง แล้วก่อนที่จะถึงวันตาย ใครจะมานั่งอดใจถ้อยทีถ้อยอาศัย ยอมให้คนอื่นก่อนได้เล่า ไม่รู้จะยอมให้กันไปทำไม มันจะได้ดิบได้ดีอะไรขึ้นมา เรื่องอะไร เราจะต้อง มัวไปยอม ให้คนอื่นเขาก่อน แล้วจะมีใครยอมให้เราบ้าง ถ้าไม่มีใครยอมเรา แล้วตัวเรากับครอบครัวจะอยู่กันอย่างไร ครอบครัวของเรา จะให้เราปล่อยให้ตัวเองและครอบครัวพี่น้องพรรคพวกอดตายหรือ ตัวเราอาจจะพอยอมอดตายได้ แต่เราจะอดใจยอมมองเห็นคนของเรา ต้องลำบากได้อย่างไร เราจะทนเห็นลูกเราเมียเราผัวเรา ต้องลำบากอดอดอยากอยากได้อย่างไรกัน แล้วถ้าลูกเราคนของเรา เขาบ่น เขามาบังคับเคี่ยวเข็นให้เราจะต้องไปหามาให้เขากิน จะต้องไปต่อสู้เอาชนะคนอื่น เพื่อปกป้องหัวใจของพวกเขา แล้วเราจะปฏิเสธคนของเรา มัวไปเข้าข้างคนอื่นที่เป็นศัตรูได้อย่างไร เราจะทนแรงกดดันที่ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างคนของเรา กับคนอื่นได้อย่างไร ได้หรือ หรือเราจะทนได้นานแค่ไหนเชียว ทนกับความไม่เข้าใจจากคนของเรา ที่มีคำถามทุกวันว่าทำไมไม่ปกป้องเขา ทำไมปล่อยให้เขาต้องลำบาก ทำไมไม่ทำอะไรสักอย่างเล่า ทำไม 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 ในเมื่อต้องตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นนี้ สู้เราเอาตัวของตัวเองให้รอดไม่ดีกว่าหรือ จะไปนั่งดีกับคนอื่นด้วยเรื่องอะไร คนอื่นมีใครเขาจะมาดีกับเราเปล่าๆฟรีๆเล่า เขายังไม่มีน้ำใจให้เราเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักเอาตัวรอด รู้จักดูแลผลประโยชน์ของตัวเรา ของคนในครอบครัวเรา ญาติเรา เพื่อนเราก่อนไม่ดีกว่าหรือ ใครจะมัวมาเป็นคนดีมีน้ำใจอย่างที่พระสอนอยู่ได้ ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงพระชนมชีพบนแผ่นดินนี้ พระองค์ทรงอธิษฐานทูลคร่ำครวญและร่ำไห้ ต่อพระเจ้าผู้ทรงช่วยพระองค์ให้พ้นความตายได้ จดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ 5 ข้อ 7 พี่น้องเอ๋ย การที่พระเยซูเจ้าทรงอธิษฐานทูลคร่ำครวญและร่ำไห้ ต่อพระเจ้า เพื่อที่พระจะช่วยให้พระองค์รอดตายนั้น มันไม่ใช่หมายถึงแค่การสวดด้วยปาก อย่างที่เราเข้าใจตามตัวหนังสืออย่างนั้นหรอกนะพี่น้องนะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะพี่น้อง แต่มันคือการสวดทั้งน้ำตา ด้วยการใช้ชีวิตอดทนที่จะไปแบ่งปันเสบียงที่มีอยู่น้อยนิด ในการอยู่ร่วมกันกับคนอื่น ในโลกที่แสนจะอัตคัดขัดสน ทั้งกายทั้งใจของคนเราอย่างนี้ต่างหาก มันยาก มันต้องทนทรมาน มันต้องร้องไห้ มันต้องเจ็บช้ำ มันต้องกล้ำกลืนฝืนทน มันไม่ใช่มีชีวิตอยู่อย่างง่ายๆ สบายๆไปวันๆ อะไรอะไรก็สวยหรูดูดี นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องเสียสละอะไรให้ใคร มันไม่ใช่ชีวิตอย่างนั้นเลยที่จะเป็นคำภาวนาอ้อนวอน ขอให้พระ มาช่วยให้เรารอดพ้นจากสภาพความตายในโลกใบนี้ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก มันถูกแล้ว ที่เราจะต้องไปดีใจที่มีคนอื่นรอดตายมาพร้อมกับเรา แต่เราก็จะอดหวั่นใจไม่ได้ ที่จะต้องมีคนมาแบ่งปันเสบียงที่มีอยู่น้อยนิดของเรา แล้วเราก็ ไปอุตส่าห์ฝืนใจ เราก็จะต้องไปอุตส่าห์ฝืนใจ ที่จะไปยอมอดทนยอมที่จะใช้ชีวิต แบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่เพียงน้อยนิด ให้แก่กันและกัน และสู้อุตส่าห์อดใจ ที่จะ ไม่หวงแหนตัวเองเอาไว้เพียงคนเดียว นั้น ด้วยการไป ยอมทนทรมานทั้งน้ำตา ที่จะรักตัวเองอย่างที่พระรักแค่นั้นพอแล้ว ไม่ต้องการอย่างอื่น และไปใช้ชีวิตมีกันและกันกับคนอื่น แบ่ง สิ่งที่ มีอยู่น้อยนิด ให้กับเขา แม้กระทั่ง ชีวิต ของ ตัวเรา และคนของเรา และทราบว่า และ ทราบให้จงได้ ว่า นั่นแหละคือสวรรค์ นั่นคือหนทาง ความรอด ที่เราทุกคนต่างปรารถนา เราอยากจะสวด ขอให้พระช่วยเรา นี่เป็นเพียงความรอดแท้ ความรอดเดียว ในชีวิตของผู้มีความเชื่ออย่างพวกเราเท่านั้น ไม่มีหนทางความรอดอื่นใด ที่จะไปเป็นคนขี้เหนียวตระหนี่ ใจแคบ หรือระมัดระวังไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเรา เราจะต้องเก็บเงินไว้เยอะๆ จะต้องซ่อนส่วนที่เราจะเบียดบังเอาไว้เป็นของเรา อย่าให้ใครเขามารู้ทัน จะต้องรู้จักวิธีทำเงิน หาเงินให้ได้เยอะๆ จะต้องเร็วกว่าคนอื่น ไม่มีหนทางความรอดแบบนั้น สำหรับเรา ผู้ มีความเชื่อ แท้จริง ในพระ มีเพียงหนทางของพระหนทางนี้ หนทางเดียว เท่านั้น หนทางความรอดของพวกเรา มีเพียงหนทางของพระหนทางนี้ หนทางเดียวเท่านั้น คือ ทรมาน ทั้งน้ำตา การไปใช้ชีวิต ยอมทรมานทั้งน้ำตา บทเทศสำหรับวันจันทร์ เทศกาลธรรมดา สัปดาห์ที่2 ปีคี่ ก็ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ